เอาเลย
เชลสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมมิรักแฟนเพจ เอฟ ซี รถมือสอง เอส ซี Motor ปราจีนบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจ่าเข้ม
รถซิ่ง
นะรถซิ่งล้อพาอะไรก็ว่านไปนะ
วันนี้พับกบพบกับ
พบกับนะฮะรถนะฮะ เจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นรถในตำนานนะครับ
ISUZU MU-7
หมู่เจ็ด
วงการเขาเรียกหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดนะฮะไม่ใช่หมู่เจ็ด
ชื่อทางการเรียกว่า
เอ็ม ยู เซเว่น นะครับ มูเซเว่น
เออ
ไม่ใช่หมู่เจ็ดนะครับ
อ่า
นะฮะคันนี้นะครับบอกเลยนะฮะ
เห็นรถบ้านแบบนี้
ออก ข้างในไม่บ้านนะฮะคันนี้
ขุมพลังดีเซล
โอ้โหเครื่องอันนี้เครื่อง สามพัน นะครับตัวปรีโม
เทอร์โบ
ตัวเทอร์โบตัวปรีโมนะฮะ
ออโต้
ออโต้เกียร์ออโต้ครับ
ดันรางไฟแตก
ไม่แตกครับผม
โอ้
นะฮะคันนี้นะครับผมเป็นรถสเต็ปนะฮะหลังถนนนะครับไม่ใช่รถใช้งานทั่วไปนะฮะ
หลังถนนหมายถึง
ก็วิ่งแบบสามารถนะฮะทำ
เอาไปซิ่งได้
ซิ่งได้นะครับ
อ่า
ขับธรรมดาก็ได้นะครับอยากซิ่งก็ซิ่งนะครับอยากขับธรรมดาก็ขับนะฮะได้หมดเลย
มีโหมดประหยัดด้วย
มีโหมดมีกล่องให้ด้วยคันนี้เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับไป
อ่า เข้าคอนเซปต์เลยจะยกก็แพ้จะแช่ก็พังอ่า
นะ อ่านะครับระวังคุณระวังตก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 นะอ่าเป็นห่วง
บ้า โอ้เอายัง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 
นะ มาเริ่มกันที่นะครับล้อเลยคันนี้เจ้าของเดิมนะฮะจัดการนะครับเปลี่ยนล้อ เอ็ม เค สามสิบเจ็ด นะครับ
เฮ้ย เอ็ม เค สามเจ็ดอ๋อ
อ่ามันเป็นการยกเขาเรียก เอ็ม เค นะครับแต่ก่อนก็เรียก
อ๋อ
ที อี แหละครับผมแต่ก่อนปึ๊ก
ดุมเลไทเท
แต่ก่อนปึ๊กปึ๊ก
เดี๋ยวนี้ล่ะหายปึ๊กเฮ้ย
<laughs> ปึ๊กปึ๊กเครื่องเก่านะฮะนะครับนี่
มา ข้อเบรก
ครอบเบรก Brembo สีน้ำเงินนะครับ
น็อต
น็อตสีดำนะครับ
เล
อันนี้ครอบดุมเลยนะครับผมแล้วก็
อ่ายางนิโต้ไหมเนี่ย
ยางนิโต้นะครับสองห้าห้า
โอ้โห
ห้าห้าสิบแปดนะครับยางใหญ่นะครับแล้วก็
ยางมีเกรดนี่หว่า
ใช่แล้วก็ด้านในนะฮะมีมีโช้คมีโช้คนะครับ
ด้านด้านในมีฝุ่นนะผมเห็นเหมือนกัน
นี่นี่ลงลงไปหน่อยกล้อง
โช้คเหรอโช้คแต่งด้วยเหรอ
โช้คแต่งโช้คแต่งนะครับโช้คแต่งเห็นไหม
โอ้โหแม่งเฮ้ยโช้คอะไรสวปสวปสปอร์ตเนี่ย
เห็นไหม อ่ะนั่นแหละ
โช้คซัมโก้เหรอ
อ่าเขาเปลี่ยนไม่ใช่มันไม่ใช่โช้คอันนั้นมันทอดระบายไอ
อ๋อระบายไอเหรอ
เฮ้ยโช้คอยู่ตรงนี้นะฮะโช้คอยู่ตรงนี้
โอ้ เอาเอามือออกเอามือออกมือถือเครื่องเป็นหมื่นเอามาดู
<laughs> มั่วจริงกับเธอเนี่ย
อ่าโช้คอยู่นี่
<laughs> นะครับมา
โช้คปีโป้
นะครับนะครับ
เอา นี่เราจะหาว่า สามพัน เก๊สามพัน แท้จากโรงงาน วี จีเอส
อ่า
Turbo
เครื่อง วี จี เอส นะครับตัวปีโม่นะครับยาง
นะ จากโรงงานก็มีบันไดข้างมีคาดข้างนะครับผม
นี่นะดูยางยางใหม่ๆยางปียี่สิบนะครับนะยางหนึ่งปี
นะเหมือนกันสี่ล้อ โอ้ปียี่สิบของใหม่เลย
ยางหนึ่งปีอ่ายางหนึ่งปีนะครับผม
เออ
นะครับช่วงล่างด้านหลังก็เซตมานะครับเซตมาเหมือนกันนะครับ
เซตมาเพื่อเกาะถนน
อ่าดู ใช่นะฮะดูปลายท่อนะครับปลายท่อ
ไทเท
ไทเทไทเท
ไทเท
ไทเทนะครับ
เออ
ดูอ่าโช้คนะครับผมนี่โช้คที่
อ่ามุดมุดคนเดียวนะฮะสังขารไม่ไหวจริงๆไอ้เดี๋ยวผมก็มุดเองมือถือผม
นะผมยุ่งกล้องกันนะ แล้วอ่า
โอ้โห
มุดกันเลยวันนี้นะฮะดูโช้คหลังนะครับเปลี่ยนเป็นของ
โชคหลัง
ที ดับเบิลยู ซี นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้นะฮะ
ทีดับเบิลยูซี
นะฮะอัปเกรดมาใหม่นะฮะคันนี้นะครับ
ไป เอาง่ายๆว่าใส่ของแต่ง
นะแล้วก็โหลดหน้าโหลดหลังสเต็ปสเต็ปโหลด
ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า
อ่านะครับ
เอ๊หมู่เจ็ดพีโม่ของแท้
หมู่เจ็ด
เฮ้ยวงการเรียกอย่างนี้จริงเขาเรียกหมู่เจ็ด
อีซู หมู่เจ็ดนะหมู่เจ็ดด้านหลังก็นะครับ
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งนะครับอันนี้เหลือสีแล้วครับ
อันนี้พับเบาะ
เหลือสีแล้ว
เอาไว้เก็บของ
นะครับอันนี้พับไปแล้ว
อ่าพับขึ้นมาสิ
อ่า เดี๋ยว
อ่านี่ยกปลดขึ้นเออแล้วก็ทับหัวซะ เออ
เออไม่ไม่ไกลไง
โอ้โห
โหไม่กลัวมือเลย
ไม่เป็นไร ไม่ใช่มือผม
โอ้ย
อ่ะโอเครู้กันว่ามันคือเบาะ
อ่ะนะครับเจ็ดที่นั่งก็พับได้นะฮะคันนี้นะครับใส่ข้าวของเขาส่งข้าวสาร
อ่า ข้างข้างใต้ยังมีของเก็บของอีกได้
ได้ได้ได้ครับได้อ่า
เออผมชอบเจ็ดที่นั่งกันอย่างเงี้ยแหละ
นะ นะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีกล่องนะครับ
ฝั่งที่ฝั่งซ้ายครับ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นฝั่งขวา
ฝั่งขวาฝั่งนู้นนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะเอาดูกล่องก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อันนี้อี
กล่อง
ซี ยู คิว
อี ซี ยู Shop นะครับผม
เป็นรุ่น standard เริ่มต้น
นะรุ่นแรกๆเลยตัวนี้นะฮะ
ใช่นะก็ถ้าซื้อตอนนั้นก็มือหนึ่งก็เกือบหมื่นนะแปดพันเก้าพัน
ใช่ใช่แพงเหมือนกันนะครับ
ไม่รวม tuner นะ tuner สองพันห้า
อืมนะฮะ
ขึ้นได้ด้วยอีกสามพัน
โอ้โห
คันนี้ไม่ขึ้นนะจูนอย่างเดียว
จูนอย่างเดียวนะครับ
เออ คุยกันคุยกันนะรู้หน่อยรู้หน่อยก็โม้เยอะหน่อย
เปิดเปิด เปิดกล่องก็เหยียบได้จะควันดำปืดๆเลยนะครับ
ไอ้ปกติกล่องมันต้องให้มาสองโหมดนะนี่มันมีเปิดมีปิดถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็มีสองโหมดจูนไม่สองโหมด
อ่านะครับ นะฮะ
อ่านะครับผม
ตามจริงแล้วน่าจะเปิดฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนู้นนะ
ได้หมดอะ
<laughs> นะ
step ผมก็
แต่โอ้โหนะ
รู้เยอะก็โม้เยอะหน่อยรู้น้อยๆก็เงียบ
ก็ อ่า เกียร์มันตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
ออโต้
นะครับขับสองขับสองล้อนะครับ
อ่าสองล้อหลัง
สองล้อหลังล้อหน้าไม่มี
อ่า
ล้อหน้าเป็นล้อล้อล้อตาม
อ่า diff ได้ diff ได้สองล้อหลัง
นะครับ
diff diff ได้
มีแอร์แบ็กสองลูกนะครับจอ
แอร์แบ็กสองลูก
Kenwood จากโรงงานนะครับ
Kenwood เลยเหรอ
อ่านะครับผมแล้วก็
โอ้ถ้า Kenwood แสดงว่าเก็บไว้นาน
อ่าแล้วก็บูไม่บู <laughs> ไม่ใช่นะฮะ
กระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าสี่มี
ไฟฟ้า นะครับ
auto central lock ครบมีกุญแจรีโมท
นะฮะดู
ครอบหน้าครอบข้างเป็นลายไม้สักลำโพงข้างครบเบาะหนังเจ็ดที่นั่ง
วัดบูทด้วยคันนี้นะฮะ
โอ้มีวัดบุตรอันนี้วัดเป็นปอนด์นะฮะนะ
เป็นพอ
มาตรฐานการวัดจะมีวัดเป็นบาร์วัดเป็นปอนด์ถูกไหม
ใช่ครับผม
เออหนึ่งบาร์สิบสี่ปอนด์ประมาณนั้น
มา
แหมกูดู YouTube มาเยอะ นะครูพักรักจำแล้วเอามายำรวมกันครับผม
<laughs> บา
โอ้
ห้องเครื่องห้องเครื่องแอบ
ไม่ไม่ไม่ต่อเลยหรอกตกใจอะไร
ห้องเครื่องแอบซิ่งนิดหน่อยนะครับนะอย่าดูหน้าก่อนเอาหน้าก่อนนะครับ
อันนี้ขอดู step เดิมๆก่อน
สเต็ปเดิมที่เราขายกันประจำคือสติกเกอร์อยู่นะครับเม็ดอาร์อยู่
สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คโรงงาน
นะ
มีเอ่อตอกไอ้นี่มาด้วย
อันนี้มันเป็นอันนี้เป็นลูกศรนะครับ
เออของโรงงานนะครับผม
อันนี้อันนี้ทางไปดาวอังคารบอกตรงนี้
ให้ใจเย็นหมายถึงทางวางเสาค้ำ
เอาละ
นะครับผมนะมี hood ด้วยดูดอากาศเข้า
เออ อ่านะครับเป็นเทอร์โบนะครับอันนี้น่าจะเป็นของโรงงานมานะครับ
เออไหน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 
ที่เปลี่ยนมานะครับนี่เลย
ท่ออินเตอร์
ท่ออินเตอร์นะครับ
ท่ออินเตอร์เข้าอินเตอร์ออกกรองอากาศ
เปลี่ยนมาใหม่นะครับ
นี่ท่อกรองอากาศแล้วก็เอ่อยางสายยางเป็นของซัมเกอร์สปอร์ต
เปลี่ยนใหม่หมดเลย อ่านะครับผม
โบโบเดิมไหมเนี่ยโบเดิมไหม
โบเดิมโบเดิม
ไส้ในไม่รู้นะอาจจะเดิมก็ได้เดิมก็ได้แต่งก็ดีได้หมดพี่น้องจังหวะนี้
ใช่ไหนไม่รู้โบเดิมโบเดิม นะอินเตอร์อินเตอร์เออินเตอร์ใหม่
อินเตอร์เดิม ใหม่เหรอ
เดิมที่ไหนล่ะ
ปีเนียม
เอออินเตอร์ใหม่
ปีเนียมแท้นะผมนะ
นะอินเตอร์ใหม่นะ
ส่วนหม้อน้ำเดิม
ครับ
แบตเดิม
ก็สเต็ปซิ่งได้นะครับขับเดิมได้
ก็เอาง่ายๆว่า สเต็ปจูนไล่อากาศประมาณนี้หลักๆนะครับผม
ใช่นะครับไม่ได้ไม่ได้ซิ่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็
แต่ก็กินทุกคันบนถนนแหละกินรถบ้านนะ
อ่า กินได้กินได้สบาย
เออกินกินรถบ้านได้
นะ <laughs> ครับ
กินกับรถบ้าน มึงเดิมดิกูแรงกว่า
เอา มา
โอเค
ราคาช่วงโควิดนะ
โควิดอีกแล้ว
นะครับคันนี้นะครับ Isuzu MU เจ็ดนะครับ MU เซเว่น
เฮ้ย ถูกต้องหมู่เจ็ด
นะครับ MU เจ็ด MU เซเว่นนะครับผมราคานะครับปกตินะฮะขายหน้าร้านนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อ่า
จองออนไลน์จองผ่านไลฟ์สดกับจ่าเข้มนะฮะลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับลด หนึ่งหมื่น ยังไม่พอเลยครับจ่าเข้มช่วยผ่อนอีก
หกงวด
หกงวดโอ้โหนะฮะงวดละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับผ่อนนะฮะ
หกงวดเป็นหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะเป็นโปรช่วยผ่อนนะครับผมนะฮะผ่อนปกติอยู่ที่นะครับผมอ่อ อะไรล่ะ แปดพันสามร้อย
เท่าไหร่ อันนี้คือดาวเก้าเก้านะ
ใช่ แปดพันสามร้อย นะครับวันนี้นะครับ แปดพันสามร้อย นะครับผ่อนปกติไม่ต้องผ่อนนะครับหกงวดแรกผ่อน
หกงวดแรกเอาไปเลยงวดละ ห้าพันสามร้อย บาท
ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ห้าพันสามร้อย บาท
เออ
นะฮะ
ก่อนหน้านั้นข่าวฟรีอีกสองเดือน
ไม่ ครับฟรีอีกสองเดือนนะฮะ
เพื่อผ่อนอีกหกงวด
ช่วยผ่อนอีกหกงวดนะครับ
รวมเป็นแปดเดือน
แปดเดือนนะฮะ
สบายตัวไปเลยพี่น้อง
นะคันนี้ดาวออกรถ สองหมื่น นะครับผม
นะใช้เงินดาวหน่อย
อ่าคันนี้ใช้เงินดาวออกรถ สองหมื่น บาทนะฮะ
อ่า
ใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่เงินไม่พอเออ
ไม่ยาก
เรา ยังไม่ยาก
เอาโปรโมชั่นไปเป็นเงินดาว
ใช่ครับผมง่ายนิดเดียวโคตรง่ายเลย
ควักเพิ่มอีก หนึ่งพัน สองพัน
หนึ่งพันโอนจอง หนึ่งพัน วันรถจ่ายอีก หนึ่งพัน นะสำหรับ
แค่นั้นจบรับรถเลย
ลูกค้าที่มีประวัตินะฮะอ่า
จัดส่งฟรีไหม
จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
ค่ารับรถมีเสียไหมเนี่ย
ไม่เสียครับผม
เซ็นไฟแนนซ์เสียไหมเนี่ย
ไม่เสียครับ
ค่าดำเนินการต่างๆเสียไหมเนี่ย
ไม่เสียครับผม
service รอบคันเสียหรือเปล่า
ไม่เสียนะฮะ
น้ำมันเต็มถังเสียหรือเปล่า
ไม่เสียครับ
โอ้โหของจัดเต็มอย่างนี้
เขาเรียกว่าฟรีทุกอย่างอ่ะ
ฟรีทุกอย่างแต่บอกก่อนนะว่ารถคันนี้มีของ
อ่านะครับฟรีทุกอย่าง แต่ง
เออกล่องดันรางมี
มีของแต่งอ่าฟรี
ล้อแต่ง
ฟรี
ยางนิตโต้
ฟรี
ครอบดุมล้อเซ็ตล้อครอบเบรก
โอ้โหฟรีหมดเลยนะฮะ
ชุดเซ็ตท่อ
นะครับใส่ให้ฟรี
อินเตอร์ดันอากาศ
มี
สุดยอด
ไม่ใช่มันมากับรถอันนี้
กันนั้นไงก็ใส่มาให้ไงเออมีของนะ
นะ เราก็ไม่ได้โม้แล้วมาเอาแบบพูดตามเนื้อผ้านะครับผม
เออบอกว่ามาจากเจ้าของเก่าก็คือเจ้าของเก่า
เออนะฮะแต่คือถ้าเอาไปปุ๊บคนที่นะครับชอบสไตล์ซิ่งแบบนี้นะครับชอบแรงๆนะครับไม่ชอบรถเดิมนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
อ่า
อยากทดลองขับมาเลย
มาเลย
อ่าเดี๋ยวพาไปลองนะครับ
มาเหียบอกว่าพบเจอจ่าเข้ม
อยากจะขับรถมาหาจ่าได้พาพาไปลองเลย
อ่า
อ่านะครับเหยียบเบาๆหน่อยครับจ่ากลัว
อ่า
นะ
แรงม้าดีแรง
นะ
torque สูงคันนี้
นะอยากได้ยังไงนะฮะติดต่อเข้ามาช่องทางนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เออ
ศูนย์ แปด ศูนย์นะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์จากเข้มเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับ Facebook นะฮะเกียรติศักดิ์สุขเพ็งพะเนานะฮะ
แล้วก็ช่องทาง YouTube
นะฮะจ่าเข้มรถซิ่งอ่าจ่าเข้มรถซิ่ง
อ่ากดติดตามกด Subscribe กันด้วย
นะครับ ใครแบบว่าเฮ้ยรถ YouTube มีเปล่ามีนะฮะมีนะครับทุกช่องทางนะครับเป็นออนไลน์หมดนะครับลด หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ
เออโปรโมชั่นสำหรับจ่าเข้มเลย
อ่า ลดหนึ่งหมื่น บาทช่วยผ่อน สามพัน อีกหกเดือนนะครับ
โอ้
จัดเต็มอ่าจัดเต็มจัดเต็มจัดหนักจัดจริงๆนะครับอยากได้ ทักมา add ไลน์มานะครับบันทึกเบอร์จ่าเข้มขึ้นเลย
โอเค ชื่อจ่าเข้ม
จ่าเข้มเลย
รถซิ่ง
จ่าเข้ม เอส ซี จะเปลี่ยนใหม่แล้วมันหลายชื่อ
อ๋อหลายวงการหลายวงการ
หลายชื่อนะครับ
โอเคนะผมฝากไว้ประมาณนี้
ฝากด้วยแล้วกันคันนี้
อันนี้เดี๋ยวแจ้งเตือนก่อนคันนี้รถบ้านเครื่องเดิมแต่ว่าเดินอากาศเปลี่ยนท่อใหม่เพื่อ
รถบ้าน เครื่องเดิม ไล่ข้างไล่ข้างไล่ข้างอัดอากาศให้มันแรงขึ้น
เออเพื่อให้มัน ดีขึ้น
อ่านะครับผมนะ
เออประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะถ้าเดินอากาศดีขึ้น
ประหยัดประหยัดครับควันดำนะฮะคันนี้ไม่รักโลกนะบอกเลย
มันปิดกล่องได้
<laughs> นะ อ้าวมันก็มีสอง step ไง
รักโลก
รักโลกปิด
ไม่รักโลก
เปิด
แต่ว่า
อะไรแรงโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้
แรงโอ้ ตับยาวตับยาว
มุกแป๊กมุกแป๊ก
โอเค
ฝากมาด้วยแล้วกันนะครับ MU-X นะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ไม่ขายนะฮะวันนี้รถ หนึ่งหมื่น เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทช่วยผ่อนนะครับ สามพัน หกเดือน
เหลือเพียงแค่
ห้าพันสามร้อย หกเดือนแรกนะครับหลังจากนั้นผ่อน
สนใจ
แปดพันสามร้อย โอเคจบนะฮะวันนี้นะครับใครอยากได้นะครับ
ทักมา
ทักมาโหลดนะครับวันนี้จ่าเข้มขอตัว
ลาไปก่อน
วันนี้
มาไปที่หลัง
มาไปหลังวันนี้
สวีดัส
สวัสดีครับ